คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ สวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวย789นะครับตัวนี้ก็เป็นชุดสรุปนะครับของ2ตัวล่างนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับสูตรนี้เข้าต่อเนื่องมาแล้ว6งวดด้วยกัน สูตรที่เรานำมาใช้นะครับหลักร้อยบวกหลักร้อย บวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่าง บวก2บวก1บวก2บวก1บวก2ก็ใช้5หลักบวกกันนะครับตามด้วยเลขคงที่อีก5ตัว ก็ได้5เลขนะครับนำทั้ง5เลขนะครับมาวินกันเป็น2ตัว แล้วก็ใช้5เลขทำกัดเบิ้ลด้วยนะครับ ดูตัวอย่างมันนะครับ หาของที่17มกรา ใช้วันที่2มกราเป็นตัวตั้ง เสียงก็ยังไม่หายนะครับ สูตรที่เราใช้นะครับหลักร้อยบวกหลักร้อยนะครับเลข2บวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างก็เลข1นะครับ2บวก2บวก1บวก1บวก1รวมกันได้7นะครับนำ7บวกเลขคงที่ ก็จะเป็น5เลขนี้นะครับ7บวก2คงที่ได้9นะครับ9บวก1คงที่ได้10ใช้เฉพาะเลข0 0บวก2คงที่ได้2 2บวก1คงที่ได้3แล้วก็3บวก2คงที่ได้5 9 0 2 3 5นะครับนำทั้ง5เลขมาวินกันเป็น2ตัว เรียงจากน้อยไปมากนะครับก็จะได้0 2 0 3 0 5 0 9แล้วก็เริ่มที่เลข2นะครับ2 3 2 5 2 9 3 5 3 9แล้วก็5 9ใช้5เลขนะครับ ที่ได้นี้มาทำการเบิ้ลด้วยนะครับก็จะอยู่ข้างล่าง17 มกรานะครับ ผลนะครับรางวัลที่1ออก8 0 7 7 7 9เลขท้าย2ตัว2 3 2 3นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่สูตรตรงๆนะครับเป็นสูตรโต๊ดนะครับอย่าลืมกลับกันด้วยนะครับ ตัวอย่างงวดต่อไปนะครับ1 กุมภาพันธ์ใช้วันที่17 มกราคมเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1ออก8 0 7 7 7 9เลขท้าย2ตัว2 3 7บวก7บวก3บวก3บวก3รวมกันได้23นะครับใช้เฉพาะหลักหน่วยก็จะเป็นเลข3นำ3บวกเลขคงที่3บวก2คงที่ได้5 5บวก1คงที่ได้6 6บวก2คงที่ได้8 8บวก1คงที่ได้9แล้วก็9นะครับบวก2คงที่ได้11นะครับใช้เฉพาะเลข1 5 6 8 9 1นะครับเป็น5เลขนี้นะครับนำมาวินกันนะครับเป็น2ตัว ก็จะได้1 5 1 6 1 8 1 9 5 6 5 8 5 9 6 8 6 9แล้วก็8 9กันเบิ้ลนะครับ1 1 5 5 6 6 8 8 9 9ผลวันที่1 กุมภานะครับ รางวัลที่1ออก5 5 8 7 0 0เลขท้าย2ตัว5 1 2ตัวล่างนะครับสูตรนี้นะครับ5 1 1 5อย่าลืมกลับกันด้วยนะครับ สูตรนี้ก็หากันต่อนะครับ16 กุมภาพันธ์นะครับงวดล่าสุดที่ผ่านมา ใช้วันที่1 กุมภาพันธ์นะครับเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1นะครับ558700ในท้าย2ตัว51 7บวก7บวก1บวก1บวก1 7บวก7ได้14นะครับ14บวก1ได้15 16 17ก็ใช้เลข7นะที่เป็นหลักหน่วยนำ7บวกเลขคงที่7บวก2คงที่ได้9 9บวก1คงที่ได้10ใช้เฉพาะเลข0 0บวก2คงที่ได้2 2บวก1คงที่ได้3 3บวก2คงที่ได้5วินกันนะครับก็จะได้0 2 0 3 0 5 0 9 2 3 2 5 2 9 3 5 3 9แล้วก็59ส่วนกันเบิ้ลนะครับก็จะเป็น0 0 2 2 3 3 5 5 9 9ตรวจสูตรกันอีกทีนะครับ หลักร้อยบวกหลักร้อย บวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่าง รวมกันนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นำมาบวกกับเลขคงที่ บวก2บวก1บวก2บวก1บวก2ก็ได้5เลขนี้นะครับ นำ5เลขนะครับมาวินกันเป็น2ตัว ใช้5เลขนะครับทำการเบิ้ลอยู่ข้างล่าง ผลที่16 กุมภาพันธ์นะครับ รางวัลที่1ออก8 4 7 3 7 7เลขท้าย2ตัว50 50 05อยู่ตรงนี้นะครับอย่าลืมกลับกันด้วยนะครับ6งวดด้วยกันนะครับสูตรนี้นะครับที่เข้ามาตัวเลขก็จะอยู่ในสูตรนี้นะครับ5ตัวนี้ด้วยนะครับในแต่ละงวด เรามาหาวันที่1มีนานะครับจากสูตรนี้กัน ใช้วันที่16กุมภาพันธ์เป็นตัวตั้ง รางวัลที่1ออก8 4 7 3 7 7เลขท้าย2ตัว50 3บวก3บวก0บวก0บวก0 3บวก3ได้6นะครับนำ6บวกเลขคงที่6บวก2คงที่ได้8 8บวก1คงที่ได้9 9บวก2คงที่ได้11นะครับก็ใช้เฉพาะเลข1 1บวก1คงที่ได้2 2บวก2คงที่ได้4 8 9 1 2 4 5เลขนี้นะครับ นำทั้ง5เลขนะมาวินกันเป็น2ตัวเรียงจากน้อยไปมาก ก็จะได้1 2 1 4 1 8 1 9ต่อไปก็2 4 2 8 2 9 4 8 4 9แล้วก็8 9นะครับ5เลขนะครับมาทำกันเบิ้ลนะครับก็จะได้1 1 2 2 4 4 8 8 9 9 1 มีนาคมนะครับได้ชุดนี้ ตัวเลขถ้ายังเยอะไปนะครับก็ใช้เลขเด่นนะครับเลขดับมาเน้นมาตัดได้นะครับ สรุปผลนะครับ สูตรนี้นะครับหาวันที่1มีนานะครับงวดที่จะถึงนี้ เลข2ตัวล่าง1 2 1 4 1 8 1 9 2 4 2 8 2 9 4 8 4 9แล้วก็8 9กันเบิ้ลนะครับ1 1 2 2 4 4 8 8 9 9ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณมีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุดใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่นะครับงวดก่อนหลุดไปนะครับที่เข้ามาเป็นชุดสรุปของ2ตัวบนนะครับงวดก่อนที่เข้ามา2ตัวล่างหลุดก็มาหาสูตรใหม่กัน สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ